แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลดีเพื่อนชาวกินน้องเบทุกคน วันนี้นะครับก็การรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดประจำอัปเดตวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมากับคุกกี้รสฮีดังนม ซึ่งในภาษาอังกฤษชื่อน้องเนี่ยมันเขียนว่าซีทังนะฮะ ดังนั้นคิดว่าเราออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะ จะฮีดังก็ได้หรือจะซีทังก็ได้นะฮะ แต่นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเรียกว่าฮีดังแล้วกันเนาะตามชื่อที่แปลไทยมา ก็สำหรับฮีดังเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไร ซึ่งตัวผมก็สงสัยเหมือนกัน ก็ขอบคุณเพื่อนที่เขามาคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันเป็นเหมือนลูกอมชนิดหนึ่งของจีนที่เอาไว้แจกในแบบงานเฉลิมฉลองงานแต่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก่อนที่จะไปเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวมาดูความสามารถกันดีกว่าว่าน้องฮีดังเนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เรามาดูกันที่ความสามารถหลักของคุกกี้กันนะโดยคุกกี้จะมีเกจบนหัวเรือชาร์จทุก 31.1 วินาที เมื่อชาร์จเต็มจะใช้ความสามารถ เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยคุกกี้รสฮีดังจะทำการขึ้นไปบนเกี้ยวงานแต่งนม ในระหว่างนี้เนี่ยจะมีเหล่าคุกกี้คอยโยนกล่องของขวัญมาให้ โดยเราต้องทำการบังคับคุกกี้ฮีดังเนี่ยกระโดดขึ้นไปเก็บกล่องของขวัญนม ถ้ากระโดดเก็บกล่องของขวัญสำเร็จเนี่ยคุกกี้รสฮีดังจะทำการเปิดกล่องของขวัญเพื่อโปรยเยลลี่ฮีดังออกมานะ ก็เก็บแล้วได้เป็นแต้มนั่นเอง โดยกล่องของขวัญเนี่ยมันจะถูกโยนออกมาทั้งหมด 5 ครั้งนม มันจะมีระดับการโดดอยู่นะ คือกล่องที่ 1 กับกล่องที่ 3 เนี่ยโดดประมาณ1 step นม ส่วน 2 4 5 เนี่ยเราต้องโดด 2 ครั้งนะเพื่อที่จะเก็บ ก็ถ้าเกิดพลาดตัวกล่องของขวัญไปเนี่ยก็ไม่ได้ผลิตเยลลี่ฮีดังก็จะขาดแต้มไปค่อนข้างเยอะนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ candy กันนม candy เนี่ยเมื่อเราใช้ความสามารถเสร็จนม เราจะได้ stack การใช้งานความสามารถมาทั้งหมด 3 ครั้ง เมื่อเรากดกระโดด 2 step และกดสไลด์ในระหว่างนั้นเนี่ยจะเป็นการใช้ความสามารถนม โดยน้องฮีดังเนี่ยจะทำการกระโดดแบบผีกองกอยนะ ก็คือกระโดดเด้งดึงทั้งหมด 3 ครั้งนม โดยในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำการเด้งแต้มออกมาพร้อมกับ speed เร็วขึ้น แล้วก็ได้รับพลังออร่าแม่เหล็กเป็นระยะเวลาหนึ่งนม ก็สำหรับตัวของ candy วิเศษเนี่ยหลักๆเลยอารมณ์คล้ายๆกับของเฟอร์เรสนะ สามารถใช้เพิ่มระยะได้ สามารถใช้ยื้อได้นม ทีนี้เรามาต่อกันที่รองเท้าแดงคริสเตียนลาบูตองไม่ใช่นะฮะรองเท้าแดงแห่งคำสัญญาเนาะสำหรับความสามารถนะผมทุก 18.4 วินาทีเนี่ยน้องจะทำการบินไปข้างหน้าพร้อมกับทำการตามหาคู่ของตัวเองนะผมโดยระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะมีรองเท้าคู่อื่นเนี่ยปรากฏออกมา แต่น้องเนี่ยก็จะทำการปฏิเสธตัวคู่รองเท้าไปนะเมื่อทำการปฏิเสธไอ้คู่ที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองไปเนี่ยน้องก็จะเด้งแต้มขึ้นมาให้นะก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการให้แต้มอย่างเดียวไม่ได้มีเรื่องของการให้อึดอะไรแต่อย่างใดนะสมบัติที่มาใน patch นี้เนี่ยก็จะมี buff มาเป็นตัวของดาบแห่งตะวันอันยิ่งใหญ่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยไปเล่นกันอีกทีตอนที่เล่นกับตัวของคลิปต้นหอมนะ ซึ่งตัวของสมบัติประจำตัวของน้องฮีดังเนี่ยจะเป็นตัวของแหวนคู่แห่งโชคชะตา ซึ่งเราก็รีวิวแล้วก็เล่นกันไปค่อนข้างบ่อยตั้งแต่ตอนช่วงอัปเดตรอบก่อนและดังนั้นก็ขอข้ามไปละกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของคุกกี้รสฮีดังสัตว์เลี้ยงแล้วก็สมบัติ combo โบนัส เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าว่าน้องฮีดังเนี่ยจะทำแต้มได้ประมาณไหนแล้วก็จังหวะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ M3 กันกับในตัวของด่านคฤหาสน์แมงมุมสยองขวัญเนาะก็อาจจะงงๆนิดนึงนะว่าทำไมมาเริ่ม M3 ฮะเพราะว่ามันน่าจะเป็นด่านที่น้องเล่นง่ายที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นด่านอื่นเนี่ยมันค่อนข้างมีเทคนิคจุกจิกยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะดังนั้นมันจะไม่ค่อยสะดวกในการอธิบายเท่าไหร่เนอะโอเคงั้นเราก็จะใช้ M3 ในการอธิบายเนาะเพราะว่าเป็นด่านที่น้องเล่นสบายสุดนั่นเองสำหรับความสามารถเนอะทุก 31.1 วินาทีก็จะชาร์จเกจเนาะเมื่อชาร์จเกจเต็มเนี่ยน้องฮีรังก็จะขึ้นไปบนเกี้ยวงานแต่งเนาะในระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะมีขบวนเป็นผีกองกอยอยู่ข้างหน้านะซึ่งไอผีกองกอยข้างหน้าเนี่ยมันจะคอย ส่งตัวของกล่องของขวัญมาให้ตัวคุกกี้เก็บเนาะซึ่งถ้าเก็บได้เนี่ยน้องฮีดังก็จะทำการโปรยตัวของเยลลี่ฮีดังออกมานะเนี่ยเราต้องกระทำการกระโดดเก็บเนาะก็ถ้าเกิดกระโดดเก็บพลาดเนี่ยมันก็จะไม่ได้แต้มนะเพราะว่าน้องก็จะไม่ทำการโปรยเยลลี่ฮีดังออกมาดังนั้นต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีเนาะส่วน candy พิเศษเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าก็คือถ้าเราจบความสามารถเสร็จเนี่ยเราจะได้ stack มา3อันนะซึ่งถ้าเรากดกระโดด2 step แล้วก็กดสไลด์ในระหว่างนี้เนี่ยน้องฮีดังจะทำการกระโดดเด้งดึงเป็นผีกองกอยโนมก็จะทำการเด้งแต้มแล้วก็อารมณ์เหมือนของเฟอร์เรสอะก็คือมีออร่าแม่เหล็กรวมถึงเพิ่ม speed เล็กน้อยนะแล้วก็เป็นอมตะในระหว่างนี้ด้วยอันนี้ก็คือความสามารถ candy เนาะโดย candy เนี่ยเราสามารถใช้ได้สูงสุดที่3ครั้งต่อการรอ1รอบ skill เนาะ ก็จะสะดวกกับของเฟอร์เรสนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นของเฟอร์เรสเนี่ยเราต้องรอเกรดเต็มถูกไหมแต่อันนี้เนี่ยคือจบ skill ปุ๊บมันจะให้มาเลย3ครั้งเนาะแล้วเราสามารถใช้ได้สูงสุด3ครั้งใช้แล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะจนกว่าจะรอรอบ skill ถัดไปแล้วก็ไอตัว candy วิเศษเนี่ยมันจะใช้ได้แค่3ครั้งต่อการรอ1รอบ skill เท่านั้นก็คือถ้าเราดองไปจนถึงครั้งถัดไปเนี่ยไอ stack ก็จะหายนะมันก็จะเหลือแค่3ครั้งเท่านั้นดังนั้นถ้าจะใช้ให้คุ้มเนี่ยก็คือต้องใช้ให้ครบทุกครั้งนะหลังจากการที่จบ skill 1ครั้งนั่นเองเนาะโอเคอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้นะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยรองเท้าแดงนมก็น้องจะทำการบินไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ทำการตามหาคู่นมก็พอมันมีคู่บินมาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่คู่ของตัวเองน้องก็จะทำการเตะไอ้คู่นั้นออกไปนะก็ได้แต้มมานะซึ่งความสามารถก็มีเท่านี้แหละก็เป็นสัตว์เลี้ยงสายให้แต้มเนาะโอเคก็โดยภาพรวมน้องก็อารมณ์คล้ายๆกับสละรวมร่างกับตัวของเฟอร์เรสนะ candy มีความเป็นเฟอร์เรสนะส่วน skill หลักก็จะมีความขึ้นเกี้ยวคล้ายๆสละเนาะแต่ว่าเรื่องการควบคุมเนี่ยน้องก็ต้องทำการกระโดดเรื่อยๆนะแล้วก็น้องเนี่ยสามารถที่จะได้รับเอฟเฟกต์ตัวของวิ่งความเร็วแสงในระหว่างใช้ความสามารถได้ด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำระยะมาได้ค่อนข้างไกลนะอย่างที่เห็นว่าน้องเนี่ยก็มาตุยตรงช่วงใกล้ๆกับหน้าขวดเลือดเลยเนาะก็ไอตัว candy เนี่ยมันสามารถ boost speed ไปพร้อมกับตัวของลูกไฟได้ด้วยนะดังนั้นถ้าอยากให้ได้ speed เร็วๆเนี่ยน้องสามารถใช้ combo ลูกไฟคู่กับ candy วิเศษได้เนาะแต่ candy เนี่ยมันไม่สามารถเด้งต่อเนื่องได้นะเราต้องรอ delay ให้มันโดดเสร็จก่อนก็คือมันจะโดดทั้งหมดเด้ง3ครั้งถูกไหมเราต้องรอให้3ครั้งอ่ะมันเด้งลงพื้นอะไรเรียบร้อยก่อนเราถึงจะสามารถที่จะโดด candy ต่อได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ถ้าเกิดเราไปเผลอโดดกลางอากาศในระหว่างนี้อยู่เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะโดดใช้ candy ต่อได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ โอเคซับในด่านนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นผัด2อกชุนเนาะเดี๋ยวจะใช้ผัด2หลากหลายหน่อยละกัน ด้วยความที่น้องฮีดังเนี่ยจังหวะก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกเอมเบอร์นะ ก็คือเป็น2ขวดนะ ดังนั้นผัด2เนี่ยในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีให้ใช้หลากหลายมากเนาะจะเล่นพี่ไผ่ก็ได้ จะเล่นตัวของอกชุน น้องไอมิลกี้เวย์พีชขาว น้องไนเน่น้องเค้กวันเกิดอะไรเงี้ยเล่นได้หลากหลายมากเนาะโอเค แต่ว่าในด่านนี้เนี่ยตัวของน้องอกชุนจะดีสุดนะ ก็ปัจจุบันเนี่ยทำได้ถึง 1,005 ล้านเลย ก็ถือว่าเป็นเซต epic ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย เพราะว่าเป็นเซต epic แรกเลยที่ทำได้เกิน1,000 ล้านในด่านนี้เนาะโอเค ก็ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่ 1,001 ล้านนม ถ้าเก็บไอตัวสมบัติได้ครบก็น่าจะจบประมาณ 1,200 1,300 นะ อย่างที่บอกว่าเซตนี้เนี่ยก็ถือว่าทำแต้มได้ดีที่สุดในเซต epic ทั้งหมดนะตอนนี้เลย เรามาต่อกันที่ M2 กันต่อกับในตัวของด่านเกาะเหรียญโจรสลัดผีนะผมก็อย่างที่บอกไปว่า M1 M2 เนี่ยมันไม่สามารถเล่นแบบปกติได้นะ เพราะว่าถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยน้องฮีดังจะระยะเกินนะ เนื่องด้วยระยะของแคนดี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเสริมมาค่อนข้างไกลนะ แต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้นะโดยการที่ลดระยะตัวเองนะ ถามว่าลดระยะยังไงนะก็คือแคนดี้เนี่ยปกติเราใช้ปุ๊บมันจะทำการเด้งไปข้างหน้า แล้วก็ทำให้ speed เราเร็วขึ้นนิดนึงถูกไหมทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้แคนดี้เนี่ยเราใช้แล้วไม่เพิ่มระยะได้นะโดยการที่ cancel candy โดยการขึ้น skill พอดี ก็เราจะทำการใช้ candy ตรงจังหวะที่กำลังจะขึ้น skill พอดีนะถ้าเราใช้ candy เนี่ยเดี๋ยวดูเลยนะ เห็นไหมอันนี้ผมใช้ candy ไปแล้วนะ แต่ว่าผมขึ้น skill พอดี มันจะเป็นการ cancel skill ของ candy ในทันทีนะซึ่งมันจะทำให้ระยะจาก candy เนี่ยก็คือหยุดไปเลยนะ หยุดทำงานทันทีไปเลย ก็จะทำให้ตัวของ candy เนี่ยเรายังได้แต้มอยู่ แต่ว่าเราจะไม่ได้ระยะเพิ่มเติมจาก candy เท่าที่ควรนั่นเอง ก็จะทำให้เป็นการลดระยะนะอารมณ์คล้ายๆกับเฟอร์เรสที่เราดอง candy ไว้แหละอารมณ์เดียวกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นเฟอร์เรสเนี่ยมันดอง candy ไปแล้วใช้ตอนขึ้น skill พอดีมันก็ยังแบบได้พุ่งอยู่ไง แต่น้องฮีดังเนี่ยคือถ้ามันขึ้น skill แล้วขึ้น candy พอดีเนี่ยน้องมันจะ cancel ตัวของ skill candy ทันทีนั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็ลืมพูดไปนะ ตรงจังหวะขึ้น bonus time เนี่ยผมก็ทำการ delay การขึ้น bonus time เนาะเพื่อให้ขึ้นโบนัสได้ช้าลง มันจะทำให้เราเหมือนแบบเสียพลังชีวิตเยอะขึ้น แล้วก็พอขึ้นโบไปเนี่ยระยะเราก็จะลดลงมานิดนึงนั่นเองนะ เพราะว่าเราขึ้นโบนัสช้านั่นเองเนาะโอเค เพราะว่ายังไงเราก็จะไปลงจุดเดิมอยู่ดี ก็เป็นการช่วยลดระยะของตัวฮีดังเนาะดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะใน M1 M2 คือมันเก่งแหละ อันนี้ต้องพูดเลยว่าน้องเก่งนะฮะ แต่ว่าน้องค่อนข้างจะใช้ชีวิตลำบากเนาะ เพราะว่าต้องมานั่งคอยแบบกด candy ก่อนขึ้น skill ให้พอดีเป๊ะๆอะไรเงี้ย ก็คือเราต้องจำจุดตลอดว่าเราขึ้น skill ตรงจุดไหนนะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเรากดจังหวะ candy ผิดเนี่ยมีโอกาสระยะเกินสูงเหมือนกันเนาะดังนั้นมันก็มีวิธีที่ทำให้ง่ายอยู่ก็คือก็ไม่กด candy เลย ถ้าไม่กด candy เลยประมาณ 2 ครั้งก็มันจะได้ระยะที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันพอๆกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนแต้มหายเยอะเพราะว่าเราอดแต้มจาก candy ไงถ้าเราไม่กดดังนั้นถ้าอยากให้น้องได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็คือต้องเล่นวิธีนี้นะอันนี้ผมก็พูดตามตรงว่ากว่าจะแกะวิธีเล่นได้ก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าต้องมานั่งจำจุดเอาว่าตรงไหนต้องควรใช้ skill อะไรเงี้ยคือจังหวะรอบ skill ท้ายผมไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าเราสังเกตที่หลอดเลือดได้แต่ว่าถ้าเป็น skill 2รอบแรกเราต้องดูที่ไอตัวเลือดให้ดีไงว่าไม่ใช่เลือดสิเราต้องดูตรงหลอด skill ให้ดีซึ่งหลอด skill มันก็ค่อนข้างเล็กนะฮะ ก็ต้องไปเพ่งตรงหลอด skill เอาเนาะดังนั้นจำจุดจะดีสุดนะฮะโอเคก็เรียกผัด2มิลกี้ลงมานะฮะซึ่งในด่านนี้เนี่ยน้องก็เป็น epic ที่ดีที่สุดเหมือนกันนะปัจจุบันเนี่ยก็ทำได้ที่931ล้านเลยโดยใช้เป็นเซตนี้แหละผัด2มิลกี้เวย์นะฮะดังนั้นตัวของน้องฮีดังเนี่ยถือว่าเป็นตัว epic ที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่าปัญหาคือด่านแกงปัญหาหลักเลยคือด่านแกงนะ M1 M2 ตอนนี้ถือว่าเล่นค่อนข้างจะลำบากไปนิดนึงดังนั้นด้วยความที่มันเก่งแต่มันค่อนข้างจะลำบากในการเล่นเนี่ยผมเลยอาจจะยังมองว่า มีตัวอื่นที่น่าเล่นกว่าเนอะแต่ถ้าใครที่รับได้เรื่องความยากในการเล่นหรือกะปั้นน้องมาเล่น M3 เนี่ยน้องก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดูดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เป็น epic ที่ M2 กับ M3 เนี่ยเทพสุดเลย M1 อาจจะไม่ได้เทพมากนะเพราะว่า M1 เน้นตัวแบบเซตจังหวะพวกวิ่งไกลๆอะไรงี้ซะมากกว่านะก็ทำให้น้องฮีดังเนี่ยผมมองว่าถ้าให้ความน่าปั้นผมก็อาจจะยังแบบถ้าให้อย่างมากเลยผมอาจจะให้อยู่อันดับ5มั้งเพราะว่านั่นแหละข้อเสียมันค่อนข้างจะชัดเจนพอตัวเลยนะเนื่องด้วยจังหวะการเล่นรูปแบบการเล่นอะไรเงี้ย mechanic การเล่นที่ค่อนข้างทำให้ตัวมันค่อนข้างลำบากไปหน่อยนะฮะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผัดมิลกี้เวย์เนาะก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันกับ M1 กันต่อนะฮะก็ตรงจังหวะท้ายมิลกี้เนี่ยพยายามบินสูงๆเพื่อเก็บเยลลี่จากความสามารถตัวสมบัติลูกแก้วให้ครบนะถ้าเก็บครบได้เนี่ยแต้มก็จะจบได้เยอะกว่านี้นะแต่อันนี้ผมเก็บไม่ครบไงก็ได้ประมาณนี้เนาะจบที่927นะก็ถือว่าแต้มก็โหดนะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นดีอะไรมากเนาะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับ M1 กันกับในตัวของด่านหมู่บ้านฤดูหนาวแสนอบอุ่นเนาะก็สำหรับตัวของฮีดังในด่านนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับใน M2 นะก็คือรอกด candy ก่อนขึ้น skill พอดีเพื่อให้ระยะของ candy เนี่ยไม่ทำงานจะเป็นการ cancel candy นั่นเองนะฮะโอเคก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนมันมี bug อยู่ที่เขาประกาศมานะ dev เขาประกาศมาบอกว่าถ้าใช้ skill candy ก่อนขึ้น skill พอดีจะได้แต้มเยอะกว่าปกติซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยมันเป็นการใช้ bug หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาเขียนมาแบบนั้นผมก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันคือความจริงมันอาจจะควรจะเด้งแต้มแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าแต้มมันเหมือนเด้งมาครบทั้งหมดเลยก่อนขึ้น skill พอดีอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะเพิ่งผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นนะแต่เอาเป็นว่านั่นแหละก็คือ dev เขาทำตัวมาให้ระยะมันเกินเองนะผมก็ต้องใช้วิธีนี้เอานะฮะไม่งั้นก็นั่นแหละมันก็กินขวดเลือดเกินอะหรือไม่ก็ต้องเล่นแบบไม่ใช้ candy ซึ่งแต้มก็หายแบบบานตะไทเลยนะฮะก็เป็นข้อเสียของน้องฮีดังอย่างที่บอกเนาะซึ่งจริงๆฮีดังเนี่ยมันจะมีเซตที่ใน M3 เป็นเซตใช้แผนที่บวกไข่ชุบด้วยนะเป็นเซตสายยื้อนะแต่ว่าผมขอไม่เล่นละกันเพราะว่าแค่เล่น M1 M2 ก็ปวดหัวพอละ <laughs> แค่มานั่งหาวิธีเล่น M1 M2 ก็เหนื่อยแล้วนะดังนั้นใน M3 ผมเท่าที่ผมเล่นมามันไม่ค่อยคุ้มเสียด้วยแหละแต้มมันน้อยกว่าเซตทั่วไปด้วยก็เลยอะแต่ว่า ถ้าเทียบกับเซตเอสคาโก้ผมว่าอารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่าเอสคาโก้เหมือนจะง่ายกว่านิดนึงมั้ง อ่ะเอาเป็นว่าช่างมาละกันผมก็คงไม่ได้เล่นนะก็คือมันเป็นการใช้ candy ยื้อได้นะเพราะว่า candy น้องฮีดังเนี่ยมันก็อารมณ์คล้ายๆ candy เฟอร์เรสนะก็คือถ้าเกิดเราใช้ก่อนที่เลือดจะหมดพอดีเนี่ยมันก็จะเป็นการเด้งดึงเพิ่มระยะไปแล้วก็ทำให้ยังไม่ตุยทันทีนะมันจะไปตุยหลังจากที่ลงจาก candy แล้วนะฮะอารมณ์เดียวกันดังนั้นมันก็เลยสามารถใช้ candy ยื้อได้นั่นเองเนาะอ่ะแต่ว่านั่นแหละไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่าในอนาคตก็ต้องดูกันอีกทีถ้าเกิดสมมติในอนาคตมันมีเซตทะลึ่งโผล่มาแล้วเป็นเซตที่ทำแต้มได้ดีกว่าจริงๆก็อาจจะเล่นฝึกเล่นมั้งแต่ตอนนี้ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจละกันนะฮะโอเคก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะใช้ candy ก่อนขึ้น skill เสมอนะฮะเพื่อลดระยะตัวเองเนาะถ้าลดระยะมาถูกต้องเนี่ยมันก็จะทำให้น้องฮีดังเนี่ยมันไม่กินขวดเลือดเกินนะก็จะมาตุยตรงประมาณหน้าขวดเลือดพอดีอะไรเงี้ยหรือเลยขวดเลือดไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่มันก็คือจะไม่ดูดขวดเลือดเข้ามานะฮะโอเคในด่านนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นผัด2พีขาวแทนนะเหตุผลที่ใช้พีขาวเนี่ยจริงๆพีขาวไม่ใช่ผัด2ที่แต้มดีที่สุดนะแต่ปัญหาคือในด่านนี้เนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันขึ้น skill แล้วมันติดตรงสัตว์เลี้ยงมันไปติดแม่เหล็กพอดีมันก็เลยทำให้ cooldown delay ของสัตว์เลี้ยงมันนานขึ้นกว่าปกติที่ควรจะเป็นนะฮะผมก็เลยลองเล่นเป็นผัด2พีขาวดูแล้วมัน พีขาวอ่ะมันเหมือนดึงระยะเวลาได้นานกว่าเซตอื่นมันเลยทำให้สัตว์เลี้ยงอ่ะยังสามารถใช้ skill สัตว์เลี้ยงตอนปิดท้ายได้คือผมไปเล่นมิลกี้มาไปเล่นตัวอื่นมามันขึ้น skill ท้ายไม่ทันนะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคือมันให้แต้มเด้งตอนปิดท้ายไม่ทันอ่ะมันติด delay นิดนึงก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนมาเล่นเป็นพีขาวแทนก็เลยกลายเป็นว่าในด่านนี้เนี่ยแต้มก็ยิ่งน้อยกว่าที่ควรจะเป็นไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าถ้าเล่นตัวอื่นอ่ะสัตว์เลี้ยงเด้งแต้มให้ไม่ทันนะฮะเพราะตอนแรกผมกะจะเล่นผัด2พี่ไผ่ไงกะแบบcombo ที่รักอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยลงตัวก็เลยอ่ะขอเล่นเป็นผัด2ตัวอื่นละกันก็เลยมาตกที่พวกตัวผัด2ตัวอื่นๆที่เป็นตัว epic นะฮะก็ตัว epic มันทำแต้มได้ดีกว่าด้วยแหละ <laughs> ถ้าพูดกันตามตรงนะโอเคก็ปิดท้ายไปนะสำหรับตัวของผัด2พีขาวเนาะซึ่งตรงจังหวะท้ายเนี่ยจะสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงก็จะขึ้น skill ได้พอดีนะถ้าเป็นผัด2ตัวอื่นอย่างที่บอกมันจะขึ้น skill ไม่ทันนะก็คือจะอดแต้มไปเนาะก็เลยกลายว่าพีขาวมันก็เลยเหมาะในด่านนี้นั่นเองนะก็จบที่ 1,012 ล้านนะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายกันกับตัวของน้องฮีดังกันดีกว่านะครับโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวคุกกี้รสฮีดังเนาะสำหรับน้องฮีดังเนี่ยถือว่าเป็น epic ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะก็ใน M1 เนี่ยจะเห็นความเก่งของน้องชัดเจนมากเนาะโดยปัจจุบันเนี่ยทำได้ที่ 1,005 ล้านนะสูงสุดเกือบ 1,600 ล้านก็ถ้าไปเทียบกับเซต epic ที่เป็นเซต epic top เดิมเนี่ยก็จะเป็นน้องพึ่งเนาะน้องพึ่งเนี่ยทำได้ที่ 996 ก็ห่างกันมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะห่างกันประมาณเกือบเกือบ10 ล้านได้เลยเนาะแล้วก็เซตน้องเนี่ยถือว่าเทียบเคียงกับพวกตัว legend tier รองได้เลยนะก็คือใกล้เคียงกับน้องดีมใกล้เคียงกับตัวของมารดำเลยเนาะส่วนในด่านเกาะเหรียญโจรสลัดผีเนี่ยก็เป็นตัว top tier เหมือนกันก็ทำได้ที่931 ล้านเนาะซึ่งถ้าเป็น epic เซตเดิมเนี่ยมันจะเป็นเซตของ เอสคาโกที่ทำได้ที่924 ล้านก็ห่างอยู่ประมาณ7ล้านนะฮะดังนั้นตัวของน้องฮีดังเนี่ยใน M2 ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ว่าใน M1 กับ M2 เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในการเล่นเยอะนะฮะเพราะว่าถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่จะพลาดได้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบ save candy กัก candy ไปใช้ก่อนขึ้น skill พอดีเพื่อลดระยะตัวเองเนาะดังนั้นพอไปเทียบกับเซตอื่น ไม่ว่าจะเป็นเซตต้นหอมที่เพิ่งมาเหมือนกัน หรือเซตเดิมเอสคาโก้น้องพึ่งอะไรเงี้ย พวกเซตพวกนั้นก็จะมีภาษีในความง่ายในการเล่นที่มากกว่า ส่วนถ้าเป็นด่านหมู่บ้านฤดูหนาวแสนอบอุ่นเนี่ย อันนี้ไม่ติด top score นะเพราะว่าอันนี้บอกไปว่าเซต top เนี่ยเขาจะเป็นเซตสายวิ่งไกลกันเนาะ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยน้องฮีดังถือว่าเป็นตัว top tier เลยนะแต่ว่าค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะณตอนนี้นะผมใช้คำว่าณตอนนี้นะค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะใน M1 กับ M2 เนี่ยมีปัญหาในการเล่นนะดังนั้นถ้าใครปั้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับเรื่องนี้นิดนึงว่าน้องเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากในการเล่นด่านอื่นเนาะโอเค ก็สำหรับน้องฮีดังเนี่ยเราสามารถรับ skin ได้จากการสุ่มกาชานะซึ่งถ้าใครอยากได้เนี่ยก็มาเปิดที่ตรงสุ่ม skin ได้นะน้องเป็น skin ระดับ super epic เลยนะหรือจะแลกในราคา 72 ดาวเกลือก็ได้ ผมก็ทำการแลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งในอัปเดตนี้เนี่ยมีทั้ง skin ของฮีดังแล้วก็ skin ของต้นหอมใหม่เลยนะ ก็ถือว่าจุกๆไปนะฮะ skin แดง 2 skin ในอัปเดตเดียวนะ แล้วก็รวมถึงมีล็อบบี้ใหม่ด้วยนะล็อบบี้นี้เนี่ยเราสามารถรับได้จากการที่ไปทำภารกิจนะ โดยการเล่นตัวของกิจกรรม title เนี่ยให้ถึงระดับ L บวกนะซึ่งผมก็ไปเล่นปลดล็อกอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเกิดเล่นจนถึงระดับ L บวกเราจะสามารถซื้อล็อบบี้ได้ในราคา 9,000 ดาวทองนะ ก็ต้องรอดูอัปเดต M1 M2 ในอนาคตที่จะอัปเดตในเดือนหน้านะว่าด่านมันจะเหมาะกับน้องมากขึ้นหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นมแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย